ยืนหยุดขังเนี่ยผมก็มายืนหลายครั้งแล้วนะครับ <coughs> วันนี้เนี่ยเป็นวันแต่ผมจำไม่ผิดก็คือวันที่สองร้อยสามสิบหมายความว่าก็มีคนที่ติดคุกด้วยคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับคนที่โดนคดีการเมืองเนี่ยนะครับประมาณเกือบแปดเดือนแล้วนะฮะที่มายืนกันทุกวันนี้นะครับ ก็เป็นการแสดงออก ที่จะบอกว่าเรา <coughs> เราเห็นว่าคนที่ต้องคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับ เขาเขาไม่ได้รับสิทธิประกันตัวไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะยืนทุกวัน นะครับยืนหยุดขังทุกวันนะฮะ เพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ว่ายังมีคนที่ ได้รับความไม่เป็นธรรมในการโดนคดีหนึ่งหนึ่งสอง ก็ เราก็ใช้ ก็เป็นที่รู้กันว่าเราก็ใช้คำว่าปล่อยเพื่อนเรานะครับแล้วก็ยกเลิกมหนึ่งหนึ่งสองนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนการแสดงความห่วงใยกับ ตะวันกับแบมนะครับเพราะว่า ข้อ <coughs> เรียกร้องของเขาเนี่ยผมว่ามันก็ใกล้เคียงกับที่เราต้องการนะครับก็คือการยุติการ ยุติการ สร้างคดี คือคือให้ปล่อย ปล่อยนักโทษทางการเมืองทุกคนนะครับที่โดนคดีการเมืองเนี่ยนะครับอย่างน้อยก็ให้สิทธิประกันตัว เพราะมันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานนะฮะ และการแสดงออกก็เป็นการแสดงออกตามสิทธิเสรีภาพทางในรัฐธรรมนูญนะครับ ก็ ก็มาวันนี้ก็เพิ่มความเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงจริงๆนะครับก็คือ อย่างตะวันกับแบมเนี่ยก็ต้องถือว่ามันไม่ใช่รุ่นลูกแล้วครับมันเป็นรุ่นหลานแล้วนะครับ ผมเองปีนี้ก็นั่นแหละผมก็เท่ากับคุณ คุณประวิตรนั่นแหละอายุนะเพราะฉะนั้นก็เป็นห่วงเขาจริงๆเพราะว่าการ คือเรา คือเราไม่รู้จริงๆว่าเขาจะ เอ่อ เอ่อต่อสู้โดยวิธีการอดน้ำด้วยนะฮะอดอาหารนี่ยังพอมีเวลานะครับ แล้วเราก็ยิ่งเป็นห่วงมากขึ้นเพราะว่าไอ้เงื่อนไขในการแสดงสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยสามข้อเนี่ยนะครับ มันมันต้องใช้เวลา และเขามีเวลาน้อยถ้าหากว่าเขาใช้วิธีนี้นะครับแต่ว่าเราก็จะไม่ไปไปไปด้อยค่านะฮะก็ถือว่า เขาตัดสินใจเองนะครับเขามีพ่อมีแม่มีคนที่เขารักอะไรแบบนี้แล้วแล้วเขาก็ตัดสินใจด้วย ด้วยความมุ่งมั่นใสซื่อของเขาจริงๆนะครับว่า ประการแรกก็คือเขาก็เห็นว่าไอ้ ระบบ ยุติธรรมในบ้านเราเนี่ยมันมันไม่เป็นธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีการ ปฏิรูป กระบวนการยุติธรรมนะฮะให้ประกันเรื่องสิทธิขั้นพื้นฐานของ ของของของประชาชนนะฮะคือ สิทธิในแง่ของ สิทธิในเรื่องสิทธิมนุษยชนนะฮะกับเสรีภาพในงานในการแสดงออกนะครับ อันนั้นคือ ข้อที่หนึ่งของเขาซึ่งเราก็เห็นด้วยแต่เราคิดว่า มันต้องใช้เวลา นะฮะส่วนข้อที่สองก็คือว่าให้ให้ยุติคดีให้ปล่อยนักโทษการเมืองทุกคนนะฮะที่โดนคดีการเมืองคือมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับ ซึ่งอันนี้ ผมคิดว่า ทำได้เลยนะฮะผมคิดว่า ผมก็ พูดเปิดเผยไปว่าก็อยากขอความเมตตาจากศาลให้เข้าใจตรงนี้ว่า สามารถที่จะช่วยชีวิตเด็กสองคนนี้ได้ นะฮะโดยการที่เงื่อนไขข้อที่สองเนี่ยนะฮะคือปล่อยนักโทษการเมืองที่โดนคดีมหนึ่งหนึ่งสองเพราะว่า เขาควรจะได้รับสิทธิประกันตัวซึ่งเป็นสิทธิที่ขั้นพื้นฐาน แล้วตะวันกับแบมนี่ก็ต้องถือว่าเขาถึงเขาจะ ไม่ไม่ขอสิทธิประกันตัวแต่ว่า ศาลก็จะต้องเข้าใจไม่ใช่เอาเขาเข้าคุก นะฮะอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้โดยที่ไม่ผ่านขั้นตอนอะไรต่างๆแล้วเขาก็ยังไม่ได้ ได้รับการไม่ได้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาว่ามีความผิดนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการปล่อยนักโทษการเมืองทุกคนเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสิบสามหรือสิบห้าคนนะฮะเพราะเขาจับ เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ เราก็เราก็คิดว่ามันเป็น มันเป็นคดีการเมืองอ่ะนะครับมันเป็นการใช้มหนึ่งหนึ่งสอง ในฐานะเป็นเครื่องมือทางการเมือง มันไม่เป็นธรรม แล้วก็พวกนี้ก็ไม่ได้สิทธิประกันตัว เพราะฉะนั้นถ้าศาลเมตตาและเข้าใจตะวันกับแบมเนี่ยนะครับผมคิดว่าเขาปล่อย อยากให้ปล่อยพรุ่งนี้เลยนะฮะเพื่อช่วยชีวิตเด็กสองคนนี้ไว้ คือต้องคือคือคือบางคนเขาบอกว่าทำไมต้องใช้คำว่าเด็กอะไรแบบนี้มันก็เด็กอ่ะมันรุ่นหลานผมอ่ะ นะครับนั่นจะไม่ให้ผมเป็นห่วงยังไงมาวันนี้ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับแต่ไม่ได้มาเพื่อที่จะ จัดฉากหรืออะไรทั้งนั้นนะครับใครก็ตามที่พูดคำนี้เป็นการดูถูก ดูถูกความเป็นมนุษย์ของเขา นะครับ เจ็ดวันแล้วครับสำหรับคนที่ อดน้ำเนี่ยนะครับ เจ็ดถึงสิบวันนี้อาการมันจะปรากฏแล้วครับเพราะว่า ร่างกายมันจะเริ่มไม่ไม่รับ นะฮะ ก็หมอยังบอกเลยว่าควรจะดื่มน้ำวันละแปดแก้วใช่ไหมครับนี่ เจ็ดวันแล้วไม่ได้ดื่มน้ำเลยนะครับมันมีปัญหาแล้วครับในแง่ของกายภาพในแง่ของ ของ เอ่อคือคือ คือก็ไม่รู้นะที่ขณะพูดอยู่เนี่ยก็ไม่รู้อะไรกำลังเกิดขึ้นกับเขานะฮะ เมื่อวานนี้ก็ได้ทราบข่าวว่าเขาก็หกล้มนะฮะล้มหัวฟาดอะไรแบบนี้นะครับ คือเราไม่รู้เลยขาดการติดต่อก็ฟังจากข่าวที่ทางทนายให้ข่าวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่สองเนี่ยผมคิดว่าศาลให้ความเมตตาได้ นะฮะ คือปล่อยนักโทษการเมืองก็เท่ากับว่าเขาก็เอ่อคือผมก็ เสนอความเห็นไปอย่างเปิดเผยว่าอันนี้ทำได้ก่อนเลย นะข้อที่สองเนี่ยนะครับ แล้วก็ถ้าถ้าหากว่ายังไงก็ถ้าถ้ายังไงเขาอยากจะถ้าหากจะต้องรักษาตัวก็ส่งไปที่โรงพยาบาลที่เขาต้องการอะไรแบบนี้ไม่ใช่โรงพยาบาลที่ราชทัณฑ์นะฮะเพราะเขา อาจจะไม่ไว้ใจหรืออะไรอันนี้ผมไม่ทราบนะครับ ส่วนเรื่องข้อที่สามเนี่ยที่เรียกร้องให้พรรคการเมืองทุกพรรคต้อง ต้องสนใจที่จะไอไอไอเรื่องไอเรื่อง เรื่องมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย กับมหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยนะให้พรรคการเมืองทุกพรรค ผมคิดว่ามันยิ่งยากไปใหญ่มันต้องใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่มีเวลา เวลาก็ไม่เหลือแล้วนะครับก็ที่พูดนี้ก็เป็นห่วงแล้วว่าเวลาเขาเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับ วันนี้วันที่เจ็ดแล้วใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งกับข้อที่สามเนี่ยมันต้องใช้เวลาและยิ่งไปมีเงื่อนไขว่าพรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยมันยิ่งลำบากนะฮะในความเป็นจริงมันไม่ได้นะครับอย่างน้อยเอาละก็มีพรรคการเมืองบางพรรค อย่างก้าวไกลกับเสรีรวมไทยเขาก็บอกเขาจะต่อสู้เขาก็มาแสดงออกนะฮะจะต่อสู้เรื่องนี้เขาก็ใช้คำว่าแก้ไข ส่วนพรรคสามัญชนเขาก็บอกเขาต้องการยกเลิกแต่เขาไม่มีสสในสภาเลย นะครับแต่ว่าเขามีจิตใจล่ะนะฮะในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองนะก็มีแค่ที่ที่ชัดเจนในแง่ของการประ ประกาศ ก็มีแค่สามพรรคเท่านั้น แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะ ทำให้บรรลุผลตามเงื่อนไขที่ ตะวันกับแบมต้องการได้ง่ายๆนะครับ เพราะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าที่น่าจะทำได้แล้วสามารถจะโน้มน้าวให้เขา ยุติการอดน้ำอดอาหารได้ก็คือปล่อยนักโทษการเมืองทุกคน ให้เขาทราบนะฮะคือข้อที่สองนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับก็มาวันนี้ก็ก็ก็ด้วยความห่วงใยตรงนี้ว่าเวลาของเขาเหลือน้อยนะฮะเราก็มาเพื่อแสดงแสดง ความรู้สึกห่วงใย นะฮะแล้วก็ เขาก็ตัดสินใจของเขา ชัดเจนแล้วนะฮะ แล้วครอบครัวเขาพ่อแม่เขาก็รับรู้เรื่องนี้ซึ่งก็ไม่รู้เลยจิตใจจะเป็นอย่างไรบ้างขนาดนี้นะครับ ก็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 มีความ มีความรู้สึก เหมือนลูกคนหนึ่งอะนะฮะเหมือนหลานคนหนึ่งอะ แล้ว ไอ้การล้มหายตายจากไปจากจากการอดน้ำอะไรเนี่ยมัน มันเกิดขึ้นได้เลยถ้ามันช็อกขึ้นมาแล้วเนี่ยบางทีสภาพเนี่ยมันอาจจะไม่คืนเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผมก็อยากฝากตรงนี้ว่าอยากให้ผู้ใหญ่ที่ ที่เข้าใจตรงนี้นะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ให้ได้ให้ได้สิทธิประกันตัวให้ทุกคนได้สิทธิประกันตัวนะฮะที่ศาลยังไม่ได้เข้ากระบวนการเพื่อจะตัดสินว่ามีความผิดเนี่ยนะครับก็ปล่อยเขาก็คือให้สิทธิประกันตัว อันนั้นคือข้อสองนะฮะซึ่งทำได้ก่อนพรุ่งนี้ทำได้เลย
ให้ทำได้เลยตอนนี้เพื่อช่วยชีวิตน้องด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
สิ่งที่น้องยื่นไว้มัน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 ต้องใช้เวลาเหมือนที่อาจารย์บอก
ใช่ฮะ
มัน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 ลำบากมันยากมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ได้อ่ะมันก็
ใช่ใช่
ไม่ได้ตอนนี้อะค่ะ
ใช่แต่ว่าหนึ่งหนึ่งสอง
แต่น้องรอไม่ได้อ่ะ
แต่หนึ่งแต่หนึ่งหนึ่งสองมันคือปัญหา
ใช่ค่ะ
นะฮะเอ่อที่ที่ ที่คุณทักษิณบอกว่าหนึ่งหนึ่งสองไม่ใช่ปัญหาเนี่ย คงต้องให้คำอธิบายกันยาว นะครับโอเคแหละเอ่อเราก็รอว่าเอ่อนักการเมืองในฝั่งประชาธิปไตยที่ยกเว้นจาก ก้าวไกลกับเสรีรวมไทยจะเข้าใจตรงนี้ นะฮะอย่างน้อยก็ร่วมส่งเสียงเพื่อช่วยชีวิต ซึ่งก็ไม่ทราบว่าจะทันหรือเปล่านะฮะผมไม่ทราบจริงนะฮะพูดตรงนี้ก็พูดด้วยด้วยความรู้สึก ด้วยความรู้สึกที่ที่ที่ห่วงใยนะแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะหาทางออกยังไง และยิ่งไปบอกว่าให้เขาเลิกให้เขายุติเนี่ยนะครับไม่มีทางครับ แล้วยิ่งไปบังคับขืนใจให้สายให้ให้น้ำเกลือเขาหรืออะไรแบบนี้ มันยิ่งไปกันใหญ่นะฮะ เพราะฉะนั้นผมว่าเงื่อนไขข้อที่สองนี่ศาลทำได้ครับผู้พิพากษาทำได้ครับกับ กับความเห็นที่เคยมีอคติต่อเรื่องต่อเรื่องคดีการเมืองอันเนี้ยนะครับ คือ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 เต้า คือ ถ้าศาล ยังไงล่ะคือมันแปลกอะเหมือนอย่างที่มีคนพูดไว้อะ ไอ้ที่เราเรามาเรียกร้องกันเนี่ยมาเรียกร้องให้ผู้พิพากษาทำตามกฎหมายมันประหลาดไหมครับประเทศนี้ เรียกร้องให้ผู้พิพากษาทำตามกฎหมายเรียกร้องให้มีนิติธรรมเรียกร้องให้ ให้เข้าใจเรื่องเรื่องว่าถ้าหากผู้ถ้าหากว่าผู้ที่ถูกกล่าวหา ว่าศาลยังไม่ได้ตัดสินว่ามีความผิดเนี่ยเขาควรจะได้รับสิทธิการประกันตัว คือต้องปล่อยเขาจนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าเขามีความผิด ก็เท่านี้แหละครับนะแล้วผมคิดว่าข้อที่สองของของตะวันกับแบมเนี่ยนะครับ สามารถทำได้และช่วยชีวิตเขาได้ทันที ผมก็หวังเท่านี้
ขอบคุณค่ะ
ครับ